สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่กันที่เตญ่าฟาร์มวิลล์นะครับ ลงจาก รองเท้านาลีมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ ไม่ไกลเท่าไหร่ ก็มาถึงที่นี่นะครับ น่าจะเปิดใหม่หรือเปล่า ผมมาไม่เคยเห็นสักที เข้าชมเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยบาท นะครับผม หนึ่งครับ ครับผม อันนี้แลกอะไรได้มั้ง
แลกน้ำ
แลกน้ำนะจ๊ะ โอเค ขอบคุณครับ เข้าชมนะครับ หนึ่งร้อยบาทครับผม จัดไป ที่นี่สไตล์เหมือนญี่ปุ่นเลยด้วยนี่ มีแกะด้วยนะจ๊ะทุกคน นี่มีแกะด้วยครับ หนึ่งร้อยบาทค่าเข้าชม แลกน้ำได้ ก็ถือว่าเรามาซื้อน้ำไปในตัวแล้วกัน วันนี้ก็มีดอกนางพญาเสือโคร่งนะครับ ที่เขาปลูกไว้นะครับ โอ้มุมถ่ายรูปเยอะแยะมากมายเลยครับเนี่ย โอเค เราไปหาเดินชมสักหน่อยก่อน นี่มุมเยอะแยะเลยครับผม ถ้าดอกไม้มันบานนี่สวยงามเลยทีเดียวนะครับเนี่ย ตรงนี้ก็มีกระต่ายด้วยนะครับ กระต่ายน้อย
ไปดูแกไหม
ก็บรรยากาศค่อนข้างดีครับ นี่ดอกนางพญาเสือโคร่งบานอีกแล้วจ้า ทุกคน โอ้สวยสวยได้อยู่เด้อนี่ นี่มีวิวให้นั่งชิวๆได้ครับเนี่ย ชมน้ำตรงน้ำตกไป นี่ครับทางขึ้นของเรา กลางคืนก็น่าจะมีไฟสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ครับผม โอ้เก็บค่าข้าวคนละร้อยนี่ ดูดูนี่ก็ร้อยคนแล้วเนี่ย เศรษฐกิจน่าจะดีอยู่นะ ครับผมขอบคุณครับ เขาถ่ายรูปอยู่ โอเค เราเดินไปชมด้านในนะครับ คาเฟ่ด้านใน
มีตรงนู้นนั่น
ตรงนี้มันน่านอนดีด้วยนี่เนาะ กรุณาถอดเกิบนะจ๊ะทุกคน เราก็ทำตามระเบียบเขานะครับเราก็ ถอดเกิบ โอ้เขาทาอยู่ด้วยนี่ ค่าเข้าร้อยหนึ่งก็เหมือนเรามาซื้อน้ำมาแล้วครับ ไอ้นี้แลกเป็นกาแฟได้ไหม
ถ้าเป็นกาแฟเพิ่มสิบบาท
เพิ่มกี่บาทนะ
สี่สิบบาท
สี่สิบเหรออันนี้เป็นเป็นน้ำอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นตัวแรกคือเป็นค่ะลูกค้าจะเป็นชาไทยมะนาวชาเย็น แล้วก็ชาชาจริงๆ
เอาชาไทยก็ได้
ห้องน้ำอยู่ไหนห้องน้ำอยู่หลังกระต่ายค่ะ
เราก็รับเป็นชาไทยนะครับแต่ก็รอเรียกนะครับสักครู่ครับ ระหว่างรอเราก็ ชมวิวนะครับผม ตรงนั้นนะครับก็จะเป็นทางที่เราลงมาจากดอย รองเท้านาลีเมื่อสักครู่นี้นะครับ นี่เป็นวิวด้านล่างนะครับ นี่ก็เป็นวิวด้านบนนะครับบนร้านคาเฟ่ของที่นี่นะครับ เดย่า วิวฟาร์ม ชื่อเรียกถูกหรือเปล่า เตญ่าวิวฟาร์ม นี่นะครับผม ประมาณนี้นะครับก็มีแกะ มีกระต่าย กระต่ายอยู่ กระต่ายอยู่ทางด้านนี้ ใครอยากให้อาหารกระต่ายก็เชิญทางด้านนี้นะครับนี่ นะครับทางด้านนี้นะครับส่วนแกะก็อยู่ตรงนี้ ประมาณนี้ครับผม รับเครื่องดื่มมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เป็นชาไทยนะครับเตญ่าฟาร์มวิลล์ จิบชาไปชมวิวไปครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนักท่องเที่ยวนะครับขึ้นไปที่ดอยอินทนนท์กันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับบนดอยก็น่าจะมีคนออกมาท่องเที่ยวกางเต็นท์นะครับรับลมหนาวกันมากขึ้นนะครับ โอเคที่เตย่านี้เราก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม แล้ว พบกันใหม่นะครับจุดเช็คอินต่อไปนะครับ ที่นี่เตญ่าฟาร์มวิลล์